หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยด้วยการซื้อยาสีฟันหนึ่งหลอดเนี่ยนะครับให้ตัวเองได้เอายาสีฟันไปใช้เนี่ยมันทำให้เราล้มละลายไหมฮะหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยในการเปิดร้านค้าออนไลน์แล้วคุณได้เว็บไซต์ขยายธุรกิจสี่ประเทศอ่ะมีภาษารองรับทั้งหมดเนี่ยห้าภาษาเนี่ยด้วยเงินหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยมันทำให้คุณล้มละลายไหมครับมันทำให้คุณล้มละลายไหมถ้าไม่ช่วยพิมพ์ไม่ให้หน่อยครับ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเนี่ยนะครับกับการได้ทำธุรกิจนะครับแล้วสามารถสร้างรายได้ให้คุณในวันละพัน สองพัน สามพัน สี่พันเนี่ยนะครับนะด้วยการเปิดโอกาสให้ตัวเองเนี่ยคือเข้ามาเป็นเจ้าของร้านค้าออนไลน์ก่อนแล้วเพื่อที่จะมีสิทธิ์เนี่ยมาสร้างรายได้กับธุรกิจนี้ใช้วิธีการกินดีนะครับแล้วออกมาไลฟ์สดออกมาแบ่งปันออกมาบอกบอกต่อจะมีรายได้แบบนี้นะครับเนี่ยตั้งแต่วันแรกที่พี่กบสมัครเข้ามาเนี่ยนะครับเนี่ย รายได้จากธุรกิจเนี้ยวันละ สามพันแปดร้อย นะครับวันละ สามพัน นะครับเนี่ยวันละสี่ร้อยก็มีนะครับวันละ หนึ่งพันห้าร้อย ก็มีวันละ สี่พัน ก็มีวันละ สองพัน ก็มีวันละ เก้าพัน ก็มีแบบนี้ดีไหมครับนั่งอยู่กับบ้านนะครับนะโรงงานก็ไม่ต้องสร้างลูกจ้างก็ไม่ต้องมีบัญชีก็ไม่ต้องทำแพ็คก็ไม่ต้องแพ็คส่งก็ไม่ส่งแล้วเราเนี่ยแค่กินดีบอกต่อเนี่ยนะครับมาเรียนรู้เนี่ยแล้วเราสร้างรายได้แบบนี้ได้เพื่อนๆว่าดีไหมครับเนี่ยนะครับเนี่ยวันละ เก้าพัน เราไปทำงานประจำเนี่ยนะครับเราไปทำงานประจำไม่ได้บอกว่างานประจำไม่ดีนะครับงานประจำดีแต่ถ้าเราทำงานประจำด้วยแล้วเราใช้เวลาหลังเลิกงานด้วยแล้วก็มาทำด้วยเนี่ยนะครับมาทำด้วยเนี่ยแล้วเราสามารถสร้างรายได้แบบเนี้ยได้วันหนึ่งอ่ะนะฮะ เก้าพัน แบบเนี้ย สามพัน แบบเนี้ยนะฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย แบบเนี้ย แปดพัน แบบเนี้ย มีรายได้เพิ่มอีกสักหนึ่งช่องทางแล้วมันไหลเข้ามาแบบนี้ทุกวันทุกวันทุกวันเนี่ยให้โอกาสตัวเองเข้ามาเรียนรู้ได้ไหมครับให้โอกาสตัวเองเริ่มต้นเนี่ยเนี่ยเริ่มต้นเข้ามาศึกษาธุรกิจได้แล้วคุณสามารถเนี่ยมีวิธีมีคนเขาสอนให้คุณเนี่ยสร้างรายได้วันละแบบนี้ได้เนี่ย คุณให้โอกาสตัวเองเข้ามาเรียนรู้ได้ไหม ถามว่าวันนี้นะครับหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทเนี่ยมันทำให้เราล้มละลายไหมใครว่าไม่พิมพ์ไม่หน่อย